โอเค ตอนนี้ก็คือข้างนี้ ข้างที่2แล้วนะคะ ด้านแรกที่แปะสำลีไว้ก็คือเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ข้างนี้ก็กำลังจะเสร็จแล้วจ้า ลูกค้าเป็นไงบ้างคะ เจ็บไหม
เฉยๆครับ
นี่เป็นไงล่ะ จากที่ตอนแรกกลัวมากใช่ไหมคะ
โอ้โหกลัวครับพูดตรงๆเลย
ที่ส่งข้อความมาบอกผมกลัวนะพี่แบบนั้น
ใช่ครับใช่เพราะว่าตาครับมันเป็นอะไรที่มันเปราะบางสุดแล้ว
แต่ตอนนี้ก็
แต่พอได้มาสักก็ หายห่วงครับไม่เจ็บครับผม
เนี่ยจะอยากให้ลูกค้าแบบบอกคนอื่นต่อไปเขาจะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องความเจ็บ
ครับ confirm ได้เลยครับ จากผมที่ว่ากลัวก็ พอได้มาทำก็ ไม่เจ็บอย่างที่คิดครับผม
นี่มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสองข้าง สวยไหม ช่างเจี๊ยบจะเช็ดตาก่อนนะคะ เขาบอกว่าช่างเจี๊ยบมือเบาเวลามีลูกค้ามาบอกว่ามือเบาจริงบอกก็ไม่รู้เขากลัว
เคยดูแต่ในคลิปครับแต่พอมาจริงก็ มือเบาจริงพี่ยอมรับครับ
เนาะเราเป็นผู้หญิงเราต้องใจเย็นไง
ครับ
อยากให้ออกมาดีแล้วลูกค้าได้ไม่ตกใจ ลูกค้าหายหมดลูกค้า เอากระดิ่งออกไปเลยได้ไหมคะ พอดีขอกระดิ่งออกนิดนึงนะ ไม่ได้ โอเค ไม่งั้นมันจะดังกริ๊งกริ๊งเวลาที่หลังเอาออกให้แม่ด้วยเนี่ย สายเสยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเจี๊ยบจะให้ดูนะคะ ขอบตาตอนนี้สองข้าง ข้างนี้ก็คือเพิ่งสักเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ ก็ยังไม่บวมเลยนะ เหมือนข้างนี้ไม่ค่อยบวมเลยนะ จะดึงให้ดู
ครับ
เส้นสวยมากๆนะคะ เส้นตรงสวยมาก ส่วนข้างนี้ค่ะ สักเสร็จไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือแบบ ออกมาก็คือตอนนี้เริ่มบวมแล้ว เวลาทำไปสักพักหนึ่งต้องบวมนะคะ สักแบบจะต้องบวม เพราะว่าตาเขาเริ่มมีความรู้สึกเจ็บแล้ว เพราะว่าหมดฤทธิ์ยาชาก็คือเขาจะเจ็บแล้ว แล้วก็ต้องไปทานยาแก้อักเสบสองข้าง เดี๋ยวเจี๊ยบให้ดูนะคะ นะคะ สองข้างให้ดูก็คือ เส้นคมสวยมากๆทุกคน แบบไม่ได้แบบ เนี่ยค่ะ ไม่เลยเลยนะคะ จุดตรงโคนขอบตาก็คือตรงเป๊ะ แล้วก็ชิดขอบในทั้งสองข้าง โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ